สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติงหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าไม่พอใจอย่างมากเลยหลังจากได้ยินบอสบิ๊กพูดถึงเรื่องนี้นะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติงหมอลำสาวไม่พอใจอย่างมาก หลังบอสบิ๊กพูดถึงเรื่องนี้ ลั่นทำไมไม่รักษาคำพูด ปาดพี่น้องแม่นมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับสืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์นั่นแหละครับ ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนะครับว่ามีลูกคนที่สามก็คือบอกง่ายๆอยากมีลูกนะครับ ลูกคนที่สามชื่อน้องบลีฟนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็เลยนะครับเฮ็ดให้ติ่งของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งค่อนข้างบ่พอใจนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กคือบ่รักษาคำเว้าใส่ก้อนหน้านี้คือว่าสิบ่อยากมีลูกเพิ่มนะครับ คือว่าสิมีลูกแค่สองคนประมาณเนี่ยพี่น้องเป็นตูเป็นตาบ่พอใจอีกเนาะครับทั้งๆที่บอสบิ๊กแล้วก็บอกอยู่นะครับว่าเพิ่นฝันแม่นบ่ครับพี่น้อง แต่ถ้าเว้าตามจริงเพิ่นสิมีอีกจากคนมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะครับ การสร้างครอบครัวของเพิ่นประมาณนี้ หลังจากนั้นแน่นอนล่ะครับ เอฟ ซี ของบอสบิ๊กฟาดกับเรียกได้ว่าสะใจ เอฟ ซี เต็มๆนะครับ เพราะว่าทางเพจบักเปียกเพิ่นได้มีการแชร์โพสต์นะครับ เป็นโพสต์ของทางเพจสาวอีสานพัดถิ่นนะครับ เพจบักเปียกบอกว่าเจ้าเว้าถืกใจคักย้ายนะครับ ซึ่งสาวอีสานพัดถิ่นเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า ยามเขาโสดกะว่าเขาเป็นเกย์นะครับ ยามมีผู้สาวกะว่าเขาสร้างภาพ บาดเขาสิเอาลูกละว่าเขาบ่รักษาคำเว้านะครับ พวกประสาทแดกของแท้คนโสดเนาะเอาให้มันได้ตั้งทีมฟุตบอลพูนนะครับ ทีมฟุตบอลกับสิบเอ็ดคนขึ้นละพี่น้องนะครับ สาวอีสานพัดทินบอกว่าเอาให้ตั้งทีมฟุตบอลไปโลดประมาณนี้นะครับคันเหลียใจหลายนะครับ หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นะครับในเพจบักเปียกนะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า เอาจากสิบคนก็ได้ตัว พอมันรวยเนาะ <laughs> นะครับพี่น้องท่านต่อมาบอกว่าอีลาเว้าถือใจอีแม่คักนะครับ เอฟ ซี นี่สะใจสุดๆเลยนะครับ อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ใช่ค่ะ พูดถูกต้องค่ะ เขาจะทำอะไร ก็ผิดชีวิตเขาเนาะเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาสิ เราก็อยู่ส่วนเรานะครับ แล้วกับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายบอกว่า ลูกสองคนแม่ห่วงนัก เอาลูกไม่ไปเลยจ้า นางต้องอกแตกแน่ๆนะครับก็เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ ติ่งหมอลำสาวไม่พอใจ หลังจากได้ยินข่าวทราบข่าวว่าบอสบิ๊กอยากมีลูกเพิ่มนะครับบอสบิ๊กบอกว่าฝันมีลูกชื่อน้องบีทประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกาคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ